ตอนที่สามตึกยอดมณีสูง ยี่สิบสี่ ชั้นตั้งอยู่ในย่านเศรษฐกิจของประเทศเป็นของอยู่ในเครือบริษัทตะวันกรุ๊ปเพียงแค่เก็บค่าเช่าตึกจากธุรกิจโรงแรมห้างสรรพสินค้าและบริษัทอื่นๆก็มีรายได้ต่อปีนับร้อยล้าน แต่รายได้หลักจริงของตะวันกรุ๊ปคือการเปิดคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ร่างสูงระหงในชุดเดรสลูกไม้สีขาวเดินตามบอดี้การ์ดสองคนเพื่อไปยังห้องประธานใหญ่ผู้เป็นเจ้าของตึกแห่งนี้หม่อมราชวงศ์เพชรดาตัดสินใจมาหาบุรุษหนุ่มตามนามบัตรที่เขาได้ให้ไว้ด้วยตนเองหนึ่งเพื่อสนองความต้องการของบิดาที่บังคับให้หล่อนไปมาหาสู่กับทายาทเศรษฐี และสองเพื่อพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างในตัวผู้ชายคนนั้นเขาจะใช่คนที่หล่อนเฝ้าตามหาหรือไม่แต่ถ้าหากไม่ใช่คนในอดีตผู้นั้นวันนี้หล่อนก็มาเพียงเพื่อเจรจาธุรกิจหล่อนจะไม่ยอมขายตัวเพื่อรักษาวังบางทีผู้ชายที่ได้พูดคุยกันเมื่อคืนอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดก็เป็นได้ เมื่อมาถึงหน้าประตูบานใหญ่มีบอดี้การ์ดสองนายยืนเฝ้าซ้ายขวาเมื่อทำงานในธุรกิจมืดก็จำต้องรักษาความปลอดภัยมากขึ้นเป็นสองเท่าหนึ่งในสองที่ยืนเฝ้าประตูหายเข้าไปข้างในสักพักแล้วเดินกลับออกมาพยักหน้าให้นำท่านหญิงเพชรดาเข้าไปได้หญิงสาวเดินเข้ามาในห้องที่มีขนาดใหญ่พอๆกับคอนโดหรูหนึ่งห้อง แต่ณที่นี่คือห้องของประธานใหญ่ ผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใสเมื่อมองออกไปจากชั้นสูงสุดของตึกนี้จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองหลวงไกลสุดลูกหลูลูกตาผู้เป็นใหญ่ที่สุดของตึกแห่งนี้ยืนกอดอกทอดสายตามองไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้าโดยไม่หันมากลับมามองผู้เข้ามาใหม่แม้แต่น้อย หม่อมราชวงศ์เพชรดาขอพบนายใหญ่ครับหนึ่งในบอดี้การ์ดเอ่ยขึ้นอือฉันมีธุระจะคุยกับท่านหญิงลำพังห้ามใครรบกวนเสียงทุ้มเอ่ยสั่งแผ่นหลัดงอเหยียดตรงในชุดชุดสีดำตัดกับสีท้องฟ้ายิ่งนักให้คนมองรู้สึกน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นบอดี้การ์ดสองนายก้มศีรษะลงเล็กน้อยแล้วถอยออกไปจากห้องตามคำสั่งของนายใหญ่ คำพูดของเขาเมื่อสักครู่ทำให้ท่านหญิงเผลอจับแหวนดอกหญ้าห้อยเป็นจี้ไว้ที่คอไม่ได้คำเรียกขานท่านหญิงมีเพียงคนภายในราชวังเท่านั้นที่รู้เหตุใดเขาจึงรู้ฉันต้องการคุยธุระกับคุณหม่อมราชวงศ์เพชรดาเอ่ยขึ้นก่อนเพื่อที่เขาจะได้ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์การมาพบเขาครั้งนี้ผิดไป เชิญมาคุยตรงนี้ครับท่านหญิงชายหนุ่มผินหน้ามาเพียงเล็กน้อยรอยยิ้มในใบหน้าเจือแววไวชันอยู่ในนั้นร่างระหงยอมเดินไปยืนข้างๆเขาแต่โดยดีเพื่อไม่เสียเวลาอย่างไรเสียวันนี้หล่อนต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคือพี่ชายที่แสนดีผู้นั้นหรือไม่ พี่ชายที่เคยมอบแหวนดอกไม้วงนี้ให้กับหล่อนและสัญญาว่าจะดูแลน้องหญิงคนนี้ไปจนชั่วชีวิต แต่สุดท้ายเขาก็จากไปโดยไม่มีคำล่ำลาแม้สักคำเดียวเมื่อคืนเราเจรจาธุรกิจกันเสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่หรือหากคุณต้องการรักษาวังก็ขายตัวให้ผมซะเขาคลายวงแขนที่ก็ดอกไว้หันมาพูดกับหล่อนตรงๆคำพูดนั้นไม่ให้เกียรติคนฟังแม้แต่น้อยคำพูดนั้นทำให้ท่านหญิงเพชรชนดาเชิดหน้าขึ้นความหวังว่าเขาคือพี่ชายที่แสนดีในอดีตนั้นมลายลงฉับพลัน พี่ตะวันจักรต้องไม่พูดจาทำร้ายจิตใจหล่อนเช่นนี้แน่เมื่อเขาไม่ให้เกียรติหล่อนก็ไม่จำเป็นต้องรักษาท่าทีของหม่อมราชวงศ์อีกต่อไปฉันไม่มีวันขายตัวให้คุณเหอะจะไปเร่ขายให้เศรษฐีคนไหนล่ะเพี้ยฝ่ามือน้อยตบฉาดลงที่แก้มบุรุษหนุ่มหล่อนฟาดฝ่ามือลงเต็มแรงโมโหที่เขาหยามเกียรติหล่อนและเอาคืนที่เมื่อคืนเขาจ้าบจ้วง แรงกระทบจากฝ่ามือทำให้หน้าเขาชาไปแถบหนึ่งแล้วสติที่ควบคุมอารมณ์ไว้ก็ขาดผึงเพียงแค่คิดว่าหล่อนไม่เต็มใจอยู่กับเขาแต่ต้องการบินหนีไปกับคนอื่นก็ทำให้เขาคอวบคุมอารมณ์ไม่ได้ผลักร่างบางแนบกับผนังกระจกรวบข้อมือที่ตบเขามือครู่ชูขึ้นเหนือหัวร่างภายใต้กรงกล้ามของเขาได้แต่เต้นเร้าๆปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคุณไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องตัวฉันทำไมจะไม่มีสิทธิ์ในเมื่อคุณเดินเข้ามาหาผมถึงในห้องก็เท่ากับตกลงว่าจะขายตัวเพื่อแลกกับเงินแล้ววะไหนขอสำรวจสินค้าหน่อยแล้วกันจะคุ้มค่ากับการจ่ายเงินเป็นล้านหรือไม่พูดจบมือหนาอีกข้างของเขาก็ลูบไล้ขึ้นมาต้นขาเนียนแล้วสอดเข้าใต้กระโปรง สัมผัสอันแสนสยิวนั้นทำให้ขนอนของหญิงสาวลุกเกลียวขึ้นทั่วทั้งกายไม่นะจะทำอะไรฉันนะไม่นะอื้อท่านหญิงเพชรดากรีดด่องน้ำตาไหลพรากปล่อยฉันนะฉันมีคนรักอยู่แล้วแม้หล่อนจะรู้สึกอับอายอดสูที่ร่างกายตอบรับการเล้าโลมของเขาแต่หล่อนก็ต้องบอกให้เขาได้รู้ว่าเขาจะได้ครอบครองเพียงร่างกายเท่านั้นเพราะหัวใจของเธอมีคนรักอยู่แล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นชายหนุ่มถึงกับหยุดชะงักดวงตาหิวโหยเมื่อครู่กลับวาวโรจน์ด้วยความโกรธเกรี้ยวมีคนรักอยู่แล้วแล้วอย่างไรไอ้หน้าตัวเมียตัวนั้นมันไปไหนเสียละทำไมไม่มาช่วยท่านหญิงเขาแค่นเสียงในลำคอเขาไม่ใช่หน้าตัวเมียคุณต่างหากที่หน้าตัวเมียรังแกคนไม่มีทางสู้ ชายหนุ่มกดข้อมือหญิงสาวไว้กับพื้นโน้มกายลงข้างแก้มเนียนแล้วสูดกลิ่นหอมเข้าเต็มปอดไม่ว่าไอ้หนุ่มคนนั้นจะเป็นใครแต่วันนี้เขาต้องได้ครอบครองเธอไม่นะปล่อยฉันไอ้แควกมือหนากระชากเสื้อลูกไม้บางเบาของหญิงสาวออกจนเห็นเรือนร่างขาวผ่องปรากฏแก่สายตา เขาถึงกับกัดฟันกรอดเพราะเลือดในกายมันเดือดจนแทบจะกลายเป็นไอเมื่อชายหนุ่มโน้มหน้าลงใกล้กล้ำขวางข่วงผัวสายตาของเขาก็สะดุดกับแหวนดอกหญ้าที่ถูกแขวนไว้เป็นจี้อะไรเสียงแหบห้าวดังแผ่วกว่าเดิมมือหนาหยิบจี้แหวนวงน้อยขึ้นแหวนแทนคำสัญญาจากผู้ชายที่ฉันรัก ท่านหญิงตอบกลับทั้งน้ำตาชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้ครองคู่กันเสียแล้วท่านหญิงรักคนที่ให้แหวนไร้ค่าเช่นนี้มากเชียวหรือค่าของแหวนอยู่ที่ใครเป็นคนให้เมื่อคนที่ให้เป็นคนที่ฉันรักสุดหัวใจแหวนวงนี้ก็มีค่าเท่ากับลมหายใจของฉันท่านหญิงตะคอกกลับด้วยความโมโหที่เขาบังอาจมาเหยียบย่ำน้ำใจผู้ชายที่หล่อนรัก ชายหนุ่มยิ้มกว้างใบหน้าหล่อคมสุดจะคาดเดาจูบลงแนบปากอิ่มอย่างล้ำลึกครานี้จูบของเขาอ่อนโยนขึ้นร่างกายของหล่อนเสียวซ่านจะนอนใจจนไม่อาจต้านทานการลมแล้วจากเขากระหม่อมคือตะวันของท่านหญิงเสียงของเขาสั่นกระเส่าตะวันอื้อตะวันเมื่อหญิงสาวตระหนักว่าผู้ชายที่ขย่มอยู่เหนือร่างเธอขณะนี้ คือคนที่หล่อนรักและโหยหามาแสนนานความสุขจึงท่วมท้นเป็นเท่าทวีคูณใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะเมื่อพายุสวัสดสงบลงชายหนุ่มนอนกอดหญิงสาวไว้แนบอกแม้แอร์ในห้องจะเย็นฉ่ำแต่เนื้อตัวของทั้งคู่ก็พรมไปด้วยหยาดเหงื่อ ผมดีใจที่ท่านหญิงยังไม่ลืมคนใจร้ายนี่แนะมือน้อยทุบลงงบนอกแกร่งเขาจับมือหล่อนไว้แล้วจูบลงกระหม่อมจะยอมให้ท่านหญิงลงโทษทั้งชีวิตพี่ตะวันหายไปไหนมาเมื่ออยู่กันเพียงสองคนหล่อนจะเรียกชายหนุ่มว่าพี่ซึ่งเป็นคำต้องห้ามหม่อมราชวงศ์จะเรียกเด็กรับใช้ในบ้านได้อย่างไร ท่านหญิงก็รู้เสด็จส่งให้คนงานออกจากวังเพราะไม่สามารถเลี้ยงดูได้ กระหม่อมในตอนนั้นอายุเพียงสิบขวบต้องตามพ่อแม่ไปอยู่ที่อื่นพี่ตะวันไม่ลาหญิงหญิงสาวส่งเสียงขึ้นจมูกเหมือนตอนเด็กๆเวลามีใครขัดใจวันนั้นรีบนักไม่มีโอกาสได้ลาแต่พี่ก็สัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาหาท่านหญิงในสักวัน กระหม่อมจึงพยายามปีนป่ายจนมีฐานะมาถึงวันนี้คนในอ้อมมอกนิ่งฟังเขาท่านหญิงรู้ไหมทำไมตึกนี้ชื่อว่ายอดมณีหญิงสาวส่ายหน้าเขาจึงประทับจูบลงบนหน้าผากก่อนตอบว่ายอดมณีก็คือเพชรตึกนี้เป็นสัญลักษณ์ให้ระลึกถึงเพชรในดวงใจของพี่คนนี้เสมอ หญิงสาวทุบอกชายหนุ่มทีหนึ่งแล้วพลิกตัวออกมองทะลุออกไปที่กระจกใสทิวทัศน์เบื้องล่างช่างสวยงามนักให้กระหม่อมดูแลท่านหญิงเหมือนกับตะวันที่ส่องแสงให้พระจันทร์เกิดรัศมีเจิดจ้าตลอดไปนะครับตะวันที่แผดเผาจนชุดหญิงขาดกระจุยต่างหากหญิงสาวกอดอกขยับห่างจากเขาอย่างแง่งอน ฮ่าฮ่าชุดเก่าๆแบบนั้นไม่เหมาะกับท่านหญิงหรอกเดี๋ยวกระหม่อมซื้อให้ใหม่สวยกว่าแพงกว่าที่สำคัญอยากได้กี่ตัวกระหม่อมจะหามาให้ไม่ต้องมาอดรวยหญิงไม่ได้อยากได้ชุดใหม่ ไม่อยากได้ชุดใหม่งั้นอยากได้อะไร ชายหนุ่มยิ้มยั่วโน้มตัวเข้าหาหญิงสาว ไม่บอกใบหน้าสวยปรากฏรอยยิ้มซุกซนความรักและความสุขในวันวานได้กลับคืนมาแล้วไม่บอกผมก็รู้ท่านหญิงต้องการสิ่งนี้เขาประจูบลงบนกลีบปากบางจากอ่อนโยนเป็นหนักหน่วงแล้วค่อยๆโหมไม่เป็นเพลิงสวัสดอีกครั้งใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปอ่านเรื่องเต็มได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ จบบริบูรณ์ ผลงานเขียนของนามปากกายอีซัสในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวโรมานซ์ สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ